โอ้ ดินติดจัง อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม มาพบกับผมอานนท์คอราไมโครนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับ มาพบกับงานเปียกๆนะครับ งานกลางทุ่งนา โอ้ ดินดำดินเปียกจัดครับ ปรากฏว่าขุดลงไปข้างล่างเจอตาน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ชั้นดินกลางนาก็อย่างว่านะครับ ดินเอาทำนาเอาปลูกข้าว ดินมันเปียกนะครับ เพราะว่าเอาน้ำใส่ทุกปีแล้วน้ำมันก็ซึมลงดิน วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับ มาพบกับรถขุด Caterpillar สามสองศูนย์ ดี นะครับ สามสองศูนย์ ดี ตัวแรง แต่ปรากฏว่าวันนี้มางานเปียกๆนะครับ ตักดินนุ่มๆ โอ้ ติดจัดครับ ติดจัด ไม้ ไม้แคะอยู่นี่นะครับ เมื่อกี้แคะไปแล้วรอบนึง ดินติดครึ่งปุ้งกีเลยนะครับ โอ้ งานนี้งานไม่แข็งครับ ตักนุ่มๆ แต่ว่าดินเปียกครับ ดินติด แหม ฟังเสียงรถนี่ ชวนง่วงนอนเลยนะครับ <laughs> เอาแซวเล่นนะครับ แซวเล่น ดินมันตักไม่ยากนะครับ คนขับก็เร่งเครื่องแค่นิดเดียวเอง เร่งเครื่องแค่พออุ้มดินขึ้นมาได้ก็พอแล้ว คุณอาจจะเร่งครึ่งเดียวเองนะครับ ฟังจากเสียงเครื่อง เสียงรอบเครื่องเหมือนรอบเครื่องเบาๆ รอบเครื่องไม่ค่อยสูง เอาตักไปก็สั่นไปเรื่อยนะครับ ไม่งั้นดินติดจัดเลยครับงานนี้ ช่วงนี้ก็อย่างว่านะครับ โควิด มาต้องบอกว่ามาแรงทีเดียวนะครับ ติดวันละ ตอน ตอนแรกก็หลักพันกว่านะครับ ตอนนี้ช่วงหลังๆนี้ก็รู้สึกว่าจะขึ้นมา สองพัน ก็มีนะครับ โอ้ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ไปการไปงานนะครับ ก็หรือว่าออกไปตามที่ต่างๆ ก็ขอให้ระวังตัวแล้วก็รักษาสุขภาพกันไว้ด้วยนะครับ ไม่ติดดีที่สุดนะครับ โอ้ก็เดี๋ยวดูรถไปเพลินๆนะครับ แล้วก็มาคุยกันเรื่องโควิดไปด้วยนะครับ เอาไหนๆก็ผมทำ YouTube แล้วก็สอดแทรกสาระเรื่องโควิดเข้าไปด้วยนิดนึงนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับ ประชาสัมพันธ์ ออกไปนู่นไปนี่ก็ใส่แมสนะครับ แต่ว่าเวลาผมถ่ายคลิปอย่างนี้ผมก็ไม่ได้ใส่นะครับ บางทีใส่แล้วมันพูดไม่ถนัด เพราะว่ารอบข้างผมก็ไม่มีใครเลยนะครับ ยืนอยู่คนเดียว ยกเว้นซะแต่ว่ามีคนยืนอยู่ด้วยก็ต้องใส่เหมือนกันนะครับ ป้องกันตัวเองไว้ก่อนดีที่สุด ใส่แมสเจลล้างมือนะครับ สบู่เจลแอลกอฮอล์ เวลาไปจับนู่นจับนี่ แล้วก็อยู่บ้านก็ ส่วนใหญ่ก็กินน้ำอุ่นนะครับ ต้มน้ำอุ่นกิน โอ้ ว่าดินเปียกครับ ดินติด ดินติด โอ้ ลงลึกเหมือนกันนะนี่ ความลึกน่าจะได้ที่นะครับ แต่ว่า เหมือนเจอตาน้ำนะครับ ตาน้ำมันผุด พอขุดสระแบบนี้นะครับ แล้วก็พอน้ำเต็ม แม่ปลูกกล้วยงามนะครับ ดินแบบนี้ ปลูกกล้วยแล้วก็ ทำสปริงเกอร์นะครับ หรือไม่ก็ระบบน้ำหยด ให้น้ำกล้วยเรื่อยๆนะครับ โอ้ ถ้าจะงามดีจัง ปลูกกล้วยน้ำว้า ถ้าเป็นตามชนบท เอ่อ บ้านนอกนะครับ ก็อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่พื้นที่นะครับ ถ้าอย่างบ้านผมที่ เอ่อ สวนกล้วยเยอะนะครับ กล้วยราคาถูก บางทีถ้าแบ่งขายหวีหนึ่งก็ เอ่อ อาจจะ สิบ บาท หรือไม่ก็ สิบห้า บาทแค่นั้นเองนะครับ หรือถ้าบางทีถ้าเป็น ที่มันเครืองามๆหวีใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆหน่อยก็บางที ยี่สิบ บาทก็มีนะครับ ก็กล้วยขายตามชนบท เอ่อ บ้านนอกก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ารับไปขายในเมืองก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อย หรือไม่ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ แต่อย่างที่ถ้าเป็นแถวบ้านผมนี่ก็เท่าที่เคยซื้อกินก็ประมาณนี้นะครับ สิบ บาท สิบห้า บาท แต่ว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ซื้อกล้วยกินนะครับ เพราะว่าแต่ละบ้าน ก็จะมีต้นกล้วยขึ้นกันเยอะอยู่แล้วนะครับ บางทีออกลูกออกเครือมาเอากล้วยกันก็บางทีกินไม่ทันนะครับ กล้วยเยอะ บางส่วนที่เขาปลูกเยอะๆเขาก็จะ ตัดไปขายนะครับ ดินติดนะครับ ดินติด แหม ต้องบอกว่า รูปแบบงานแต่ละงานนี่ก็จะมี บริบทต่างกันนะครับ อย่างงานถ้าเป็นงานดินแห้งดินแข็งก็ ขุดยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าดินมันไม่ติดปุ้งกี เทมันก็ออกหมดนะครับ ถ้าเป็นงานโคลนงานดินเปียก รถมันไม่ได้ออกแรงมากนะครับ ดึงนิดเดียวมันก็มาแล้ว แต่ว่าก็จะมี สิ่งกวนใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือ ดินมันจะติดปุ้งกีนะครับ ต้องคอยแคะอยู่เรื่อย